จากนั้นค่ะเราจะทำการคำนวณจุดตั้งกล้องที่เราได้มานะคะ โดยให้เราไปที่ Cal F4 ค่ะ และตัวกล้องก็จะคำนวณค่าพิกัดมาให้เราแบบนี้นะคะ โดยค่า n สวัสดีค่ะ อีฟจาก P Number One นะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วค่ะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ อีฟก็จะพามาแนะนำวิธีการคำนวณหาค่าจุดตั้งกล้องด้วยโปรแกรม RESECTION นั่นเองค่ะ โดยตัวกล้องที่เราจะสาธิตกันวันนี้นะคะ จะเป็นตัวกล้อง TOTAL Station ค่ะ ยี่ห้อ Precision รุ่น GT 205 ตัวนี้นะคะ ค่ะ และโปรแกรม RESECTION นั้นจะยากง่ายแค่ไหนเราไปดูกันเลยค่ะ ค่ะและอันดับแรกนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าใช้งานโปรแกรมต่างๆนะคะ ให้เราทำการตั้งค่าระดับน้ำฟองกลม และระดับน้ำฟองยาวให้อยู่จุดศูนย์กลางให้เรียบร้อยนะคะ และให้ทำการตั้งค่าตัวกล้องให้เรียบร้อยนะคะ เพื่อการค่าผิดเพี้ยนหรือไม่ทำงานนั่นเองค่ะ โดยวันนี้เราจะใช้เป้าปริซึมกันด้วยนะคะค่ะและในการเข้าใช้งานโปรแกรม RESECTION นะคะ ซึ่งเป็นโปรแกรมในการคำนวณหาค่าจุดตั้งกล้องนะคะ อันดับแรกให้เราทำการเปลี่ยนเพจไปหน้าที่ 3 ก่อนนะคะ โดยกดปุ่มเพจค่ะ และให้ไปที่ F3 เมนูค่ะ และโปรแกรม RESECTION จะอยู่ในข้อ 3 นะคะ สามารถกดหมายเลข 3 เข้าไปได้เลยค่ะ หรือใช้ลูกศรเลื่อนลงมานะคะ และให้ทำการกด Enter ที่ข้อ 3 ได้เลยค่ะ ซึ่งโปรแกรม RESECTION นะคะ เขาจะคำนวณหาค่าพิกัดได้ก็ต่อเมื่อเราทราบค่าพิกัด 2 จุดขึ้นไปนะคะ อันดับแรกค่ะ เขาจะให้เราทำการใส่ค่าพิกัดจุดที่เราทราบมาของจุดที่ 1 นะคะ จากนั้นค่ะค่า n เราจะใส่อยู่ที่ 108.590 ค่ะ และค่าพิกัด e เราจะใส่อยู่ที่ 102.583 ค่ะ จากนั้นค่ะให้เราทำการเล็งตัวกล้องเบียนเป้าปริซึมในจุดแรกนะคะ และให้ทำการกด OBS ที่ F4 ค่ะ จากนั้นให้ทำการกดโอเคที่ F4 ค่ะ จากนั้นตัวกล้องก็จะรันมาจุดที่ 2 ให้เรานะคะ ให้เราทำการใส่ค่าพิกัดในจุดที่ 2 ที่เราทราบมานะคะ โดยค่า n ค่ะ เราจะใส่อยู่ที่ 108.001 ค่ะ และค่า e เราจะใส่อยู่ที่ 103.794 ค่ะ จากนั้นนะคะให้เราทำการเล็งตัวกล้องเบียนเป้าปริซึมในจุดที่ 2 นะคะ โดยทำการเลื่อนเป้าไปยังจุดที่ 2 ที่เราทราบจุดค่าพิกัดมานะคะ เมื่อเล็งตัวกล้องเบียนเป้าปริซึมในจุดที่ 2 เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นให้กด OBS ที่ F4 ค่ะ และให้ทำการกดโอเคที่ F4 ค่ะ จากนั้นค่ะเราจะทำการคำนวณจุดตั้งกล้องที่เราได้มานะคะ โดยให้เราไปที่ Cal F4 ค่ะ และตัวกล้องก็จะคำนวณค่าพิกัดมาให้เราแบบนี้นะคะ โดยค่า N ค่ะ เราจะได้อยู่ที่ 108.590 ค่ะ และค่า E นะคะ เราจะได้อยู่ที่ 102.583 ค่ะ หากเราต้องการที่จะบันทึกข้อมูลนะคะ ให้เราทำการกด REC ที่ F1 ค่ะ และให้เราทำการเลือกไฟล์จ็อบงานที่เราทำการสร้างไปนะคะ โดยวันนี้เราจะทำการบันทึกไปที่ RS2 ที่เราเคยสร้างไว้นะคะ ให้ทำการกด F1 เพื่อเปลี่ยนจ็อบงานค่ะ และให้ทำการกด list ที่ F1 ค่ะ จากนั้นเราจะเลื่อนอยู่ที่เป็น RS2 นะคะ ให้ทำการกด Enter เข้าไปที่ RS2 ค่ะ และ REC ก็จะเปลี่ยนมาเป็น RS2 นะคะ และ PT ตรงนี้ค่ะ ให้เราทำการใส่ชื่อจุดนะคะ โดยเราจะใส่ชื่อจุดที่ 1 ค่ะ และให้ทำการบันทึกข้อมูลได้เลยนะคะ โดยกดที่ F4 ค่ะ และเราก็จะทำการบันทึกข้อมูลของ RESECTION เรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ และนี่นะคะก็เป็นการใช้งานโปรแกรม RESECTION นะคะ หรือเป็นการคำนวณหาค่าจุดตั้งกล้องด้วยโปรแกรม RESECTION นั่นเองค่ะ ค่ะและถ้าหากลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจกล้องสำรวจที่อีฟแนะนำไปนะคะ หรือจะเป็นกล้องสำรวจตัวอื่นๆ ที่ทางร้านเรามีจำหน่ายนะคะ และไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์เสริมต่างๆ ที่เกี่ยวกับกล้องสำรวจร้านเราก็มีนะคะ ก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมกันได้ค่ะ ที่โชว์รูมพีนัมเบอร์วันจังหวัดสมุทรปราการนะคะ หรือจะเป็นร้านกล้องสำรวจศูนย์รังสิตนะคะ ร้านเราจะตั้งอยู่ในปั๊มเอสโซแม็กแวลูรังสิตคลอง2ค่ะ หรือท่านใดนะคะที่ไม่สะดวกเข้ามาก็สามารถเข้าไปเยี่ยมชม หรือสั่งซื้อผ่านออนไลน์ได้ค่ะ ที่เพจและเว็บไซต์ของ P Number One นะคะ และถ้าหากลูกค้าท่านใดนะคะ ที่อยากโทรเข้ามาสอบถามหรือพูดคุยกันก่อนได้นะคะ ก็สามารถโทรเข้ามาได้ค่ะที่เบอร์ 02-181-6844 หรือสามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามกันก่อนได้นะคะ และคลิปวันนี้เราก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าไม่อยากที่จะพลาดคลิปต่อๆไปนะคะ ก็สามารถกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไปด้วยนะคะ ว่าอีฟจะมีการมาแนะนำโปรแกรมอะไร หรือจะเป็นกล้องสำรวจตัวไหนนะคะ ค่ะ แล้ววันนี้อีฟก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ